พลังชีวิต พลังชีวิตหมายรวมถึงพลังกาย พลังใจ และพลังชีวิต ตามปกติในช่วงที่ยังไม่มีอะไรมารบกวน เช่นตอนเป็นเด็กๆ เรามักจะมีจิตใจที่สบายไม่อึดอัด เวลานั้นๆ พลังจะไหลเวียนทั้งใจและกายอย่างสบาย ไม่มีอะไรต่อมีอะไรมาติดขัด ก็จะมีความสุขตามธรรมชาติของเรา ช่วงเด็กๆนั้นเรามักจะมีเวลาอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีอะไรมารบกวน ลึกๆแล้วพวกเราก็จำกันได้บ้าง แต่อาจจะจำในรายละเอียดไม่ได้ รู้แต่ว่าเรานั้นเคยมีช่วงเวลาที่เราสบายใจอยู่ตามธรรมชาติของเรา ปัญหาของพวกเราก็คือว่า พลังชีวิตถูกรบกวนจากสิ่งภายนอก และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ถูกรบกวนหรือถูกบีบโดยความพยายาม นั่นก็คืออวิชชา คือความไม่รู้ของเราที่จะปกป้องตนเอง เพราะลักษณะของเราเนี่ยจะควบคุมพลังชีวิต จะปิดกั้นพลังชีวิต จนเป็นความทุกข์เกิดความเครียด อาจจะเปรียบเทียบระหว่างช่วงที่พลังไหลเวียนตามธรรมชาติ กับเวลาที่พลังติดขัด ถูกบีบรัดปิดกั้น ทั้งนี้สภาพความจริงที่เป็นแก่นแท้ของเด็กๆ แต่ดั้งเดิมนั้นก็คือ คุณธรรม หรือบารมีที่เป็นพลังตามธรรมชาติ แต่กิเลสเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เราสร้างขึ้นมาเอง ทำให้พลังธรรมชาติติดขัดได้ กิเลสทางอารมณ์ พลังชีวิตดั้งเดิมถูกปิดกั้นและแปรเปลี่ยนไปเป็นกิเลสทางอารมณ์ เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถแสดงพลังธรรมชาติได้นั่นเอง การถูกแทรกแซง คือสิ่งกีดกั้นโดยเฉพาะผู้ที่เลี้ยงดู เนื่องจากไม่เข้าใจในตัวเด็กๆเพียงพอ เลี้ยงดูตามความรู้สึกของตนเอง เด็กก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นตามนั้นด้วย พลังชีวิตที่ไหลเวียนตามธรรมชาติ มีอยู่ในตัวเด็กๆตามภาวะดั้งเดิมอยู่แล้ว จะมีลักษณะดังนี้ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะรู้สึกเย็นสงบ ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือ ความสงบเย็น แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัด ก็จะเกิดอารมณ์ตรงกันข้าม นั่นก็คืออารมณ์ความโกรธ ลักษณะที่สอง เมื่อพลังชีวิตไหลเวียน เวลาต้องการอะไรก็ยอมรับ ยอมขอร้องจากคนอื่น ใครจะช่วยก็รับได้โดยไม่ละอาย ไม่อึดอัด ให้ใครก็ให้ฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไร ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือ ความถ่อมตน แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัด ก็จะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามคือความถือตัว นี่เป็นลักษณะที่สอง ลักษณะที่สามก็คือเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะทำอะไรก็เป็นปัจจุบัน หวังเพียงสิ่งที่ทำเป็นปัจจุบัน ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้คือความหวัง แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัดจะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามก็คือความหลอกลวง เพราะมีเป้าหมายจึงต้องกระทำแบบนั้น ต่อไปลักษณะที่สี่เมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะเห็นตนเองในลักษณะของธรรมชาติตามความเป็นจริง เด็กๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถือเป็นต้นแบบของใครของมัน ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้คือ ความเป็นต้นแบบ แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัด ก็จะเกิดอารมณ์ตรงกันข้าม นั่นก็คือความอิจฉา รู้สึกตนเองว่าขาดด้อยกว่าคนอื่น จึงเกิดความรู้สึกอิจฉาสิ่งที่คนอื่นมีขึ้นได้ในตนเอง ต่อไปในลักษณะที่ห้าเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะไม่กลัวกังวลกับพลังงาน ความรู้ไม่พอ แสวงหาเท่าที่มีอยู่ในโลก โดยไม่ต้องอยากได้เพิ่มเติมจากที่จำเป็น จึงไม่ยึดติดกับสิ่งที่หวงแหนไว้ ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือ ความไม่ยึดติด แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัดจะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามนั่นก็คือ ความโลภ ลักษณะที่หกเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะทำอะไรตามปัจจัยทางธรรมชาติไม่ต้องเกรงกลัวอะไร ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้คือ ความกล้าหาญ แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัด ก็จะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามคือความกลัวขึ้นมาทันที ลักษณะที่เจ็ดเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะเสพเท่าที่มีปัจจัยในชีวิต ไม่ได้อยากจะเสพในสิ่งที่ไม่มี เสพเท่าที่จำเป็นในชีวิต ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือความไม่มัวเมา แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัดจะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามนั่นก็คือความตระกะตระกาม ลักษณะที่แปดเมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะทำอะไรอย่างเด็กๆไร้เดียงสา ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลัง ไม่ต้องควบคุม ไม่เล่นกับอำนาจ ไม่ต้องไปจัดการกับใคร ต่อสู้กับใคร เป็นตัวเราแบบซื่อๆง่ายๆ ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือ ความไร้เดียงสา แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัดก็จะเกิดอารมณ์ตรงกันข้ามคือความกำหนัด ลักษณะที่เก้า เมื่อพลังชีวิตไหลเวียน จะทำอะไรเหมาะกับตนเองหรือตัวเอง ไม่ต้องกังวลถึงผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณธรรมประจำใจของลักษณะนี้ก็คือการกระทำ แต่เมื่อพลังชีวิตติดขัดจะเกิดอารมณ์ตรงกันข้าม นั่นก็คือความหลงลืมตน ความไม่รู้ไม่เข้าใจเด็กๆของผู้เลี้ยงดู จะปิดกั้นเด็กมิให้แสดงพลังธรรมชาติของตนเอง ทำให้เด็กๆนั้นอึดอัดขัดข้อง พลังชีวิตถูกปิดกั้น ทำให้พลังชีวิตดั้งเดิม ถูกบิดเบือนไปเป็นกิเลสทางอารมณ์ เมื่อเกิดติดขัดในพลังชีวิตในจิตใจจะเริ่มมองหากลไกป้องกันตนเอง ซึ่งแตกต่างกันออกไปตามแนวโน้มของเด็กๆลักษณะนั้น แทนที่จะอาศัยพลังชีวิตตามธรรมชาติ ก็จะหลอกตัวเองไปแสดงพฤติกรรมตามกลไกป้องกันตนเอง เมื่อใจเกิดสิ่งเหล่านี้ เกิดความอึดอัด ความทุกข์มาก ปานกลาง หรือน้อยก็แล้วแต่ กลไกป้องกันตนเองก็จะเข้ามาจัดการ กลไกป้องกันตนเองก็ไม่สามารถจัดการได้อย่างเต็มที่เพียงพอ เอาตัวรอดเท่านั้น ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาลักษณะย่อย กลไกป้องกันตนเองเป็นวิธีทางธรรมชาติที่จะเข้ามาจัดการกิเลส นอกจากนี้ยังมีกลไกชนิดสากลนั่นก็คือการวางแผน โดยเฉพาะเมื่อเด็กเริ่มคิดเป็น ก็จะหาวิธีโยนเข้าไปสู่โลกภายนอก เช่น ในลักษณะของตะกะตะกาม จะฟุ้งซ่านตื่นเต้น ก็จะพยายามหาเหตุผลต่างๆ ว่าสิ่งนี้น่าสนใจ น่าสนุก คล้ายกับว่าหาเหตุผลให้กับสิ่งที่สอดคล้องกับกิเลสของตนเอง เช่น ทำไมฉันโมโหเพราะคุณผิด ทำไมฉันถือตัวเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง แต่ฉันช่วยคุณตลอดเวลา หรือหาเหตุผลว่า ฉันต้องเล่นบทบาททั้งหลาย เพราะพวกคุณไม่รู้จักตัวเราจริงๆ เอาแต่ชมผลสำเร็จของพวกเรา ผลงานของเรา หรือฉันอิจฉาเพราะคุณไม่เข้าใจฉัน ไม่สามารถมองเห็นความในใจที่ดีๆของฉันให้ลึกซึ้ง และมักทำอะไรให้ฉันเสียใจอยู่เรื่อยๆ หรือเราโลภเพราะสังคมหรือคนรอบๆชอบที่จะเข้ามาแทรกแซงมาดึงพลังความรู้เวลาของเราไป ฉันกลัวเพราะข้างนอกอันตรายไว้ใจไม่ได้ ถ้าไม่กลัวก็คือโง่ เพราะถ้าไม่กลัวก็ไม่เตรียม เมื่อกลัวก็เตรียมการเพื่อป้องกันอันตรายทั้งหลาย จะทำอะไรก็ต้องทำเต็มที่ ถ้าไม่ทำเต็มที่พวกบ้าอำนาจก็จะมาทำลายเรา หรือ เราต้องเฉื่อยชาเพราะใครๆก็มองข้ามเราตลอดไม่มีใครเห็นความสำคัญของฉัน ถ้าฉันเป็นตัวของตัวเองเมื่อไรไม่มีใครสนใจไม่มีใครเห็น จะเห็นว่ามนุษย์ทุกคนเมื่อเกิดความคับข้องติดขัดก็หาเหตุผลไม่ได้ ก็เลยไปโทษสิ่งอื่นๆรอบๆตัวเอง กลไกประจำลักษณะจึงมีบทบาทสำคัญ การวางแผนเป็นกลไกของลักษณะที่เป็นสากล เมื่อกลไกป้องกันตัวเองทำงานจะเกิดผลต่อตัวเองในการรับรู้โลกภายนอกเช่น เราจะเลือกรับรู้สนใจกับสิ่งที่เราใส่ใจ แต่ถ้าพลังชีวิตของเราไหลเวียนเปิดกว้าง จะสามารถเปิดรับโลกภายนอกได้กว้างขวางขึ้น เพราะไม่ติดขัดถูกบีบรัด แต่เปลือกเหล่านี้ก็มีประโยชน์เพราะช่วยให้เด็กๆอยู่ได้ บางส่วนที่เรามองเห็นก็เป็นจริงอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ตลอดเวลา เช่นความผิดพลาดมีจริง แต่ไม่ใช่เกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ใช่ต้องถูกลงโทษตลอดเวลา แต่เพราะเราใส่ใจกับความผิดพลาดจึงทำให้เราเชื่อว่าความผิดต้องถูกลงโทษ เพราะเราขยายความเชื่อของเราไปอธิบายเรื่องทั้งหมด หรือลักษณะก็จริงที่บางเวลา เด็กไม่มีเวลาใส่ใจเรา ทำให้เรานั้นขาดความรักไปชั่วคราวแต่ไม่ใช่จริงตลอดเวลา แต่เพราะว่าเราไม่ยึดติดกับมัน จึงเอาความจริงเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอธิบายเรื่องทั้งหมดในโลก หรือแม้แต่ภายในข้อจำกัดของโลกก็ยังสามารถทำอะไรได้มีประโยชน์ แต่ถ้าไม่ทำหรือไม่อยากทำหลีกเลี่ยงไปทำอย่างอื่นเสีย ทำให้เสียประโยชน์ตรงนั้นไป เมื่อเราเริ่มรู้ตัวว่ากิเลสแบบไหนที่ครอบงำเรา กลไกป้องกันตนเองของเราจัดการกับชีวิตของเราเกินควร มองโลกแคบไป หยุดอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกทั้งหมด เมื่อเราเห็นก็จะเริ่มแสวงหาจะเป็นวิธีไหนก็ตาม เราอาจจะค่อยๆศึกษาสิ่งที่กำลังสรุปอยู่เป้าหมายของเราคือ สามารถกลับมาอยู่กับพลังชีวิตตามธรรมชาติ ให้เป็นอยู่ตามธรรมชาติ ไม่ต้องจัดการโดยกลไกอะไร ข้างในโล่งสบาย บารมีก็จะพบในตัวเราเอง เราสามารถรับรู้ชีวิตทุกด้าน คล้ายกับมองโลกได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ใช่เพียงสามสิบองศา อย่างที่เป็นอยู่ นี่คือแนวทางการศึกษาหลักๆของพวกเรา ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ